ฟังพ่อครูดีกว่ามีอะไรปีใหม่ เทวดาว่ายังไง
ก็แล้วแต่
อืม
เทวดาคนเก่าองค์เก่า
<laughs>
เทวดาองค์เก่า
องค์เก่า
อืมมันมันไม่ได้มีเรื่องใหม่มาให้ องค์เก่าเลยมีแต่เรื่องเก่า
<laughs>
เทวดา ปีใหม่ไม่มาไม่ใช่
มันมี
เทวดาปีเก่ามา
สงสัยเทวดาถ้าจะบ้อง
<laughs> เทวดาดีเก่าแต่ดี มาแล้วเพลงปีใหม่เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เปิด
อืม
เปิดปีไหนก็เท่าเดิมเลยเพลงนี้ อีกกี่ปีก็เปิดเพลงนี้แหละ
เปิดแต่
วานิชจรุงจิตอนันต์ เหรอโอ้สุดยอดเลยคนนี้
อืม ทีไร
เพลงปีใหม่ของในหลวงนี่เพลงอะไรนะจำไม่ได้ละ
โอ้ดีวันปีใหม่
น่า
อ๋อเหรอฮะ
แล้ว
นี่
อ๋อ มาที่เด็กๆเขาร้องนะ
ถ้าเปิดคู่คู่กันนะ
ดาดาดาดีดีดาดาดี
ส่วนอันนี้ของพ่อท่านนะ
ในหลวงก็แต่งทำนอง
นี่ไง ปีใหม่
ของพ่อท่าน
มาได้เปลี่ยน
นี่ไง
อ่า
เปลี่ยนคำ
ได้
ทำนองมันคล้ายๆกันเอออันนี้ของ
เขาใส่ทำนอง
เห็นก็แขน
พ่อท่านเร็วกว่า
ก็เอาเนื้อมาเอาเนื้อวันนี้
ของวันนี้ขาวเขาเลยบอกโอ้ดีเราก็เลยมาใส่
วันนี้ เกิด
เอาใส่
ทำนอง
ใส่ทำนอง
ทำนอง ในหลวงเพลงทำนองช้าๆ
วานิชรู้ไหมครับว่าพ่อเอาไปใช้
<coughs> รู้บอกเขา
รู้
<coughs> เขาก็บอกดีครับดีครับ
เขาเคยมาไหมเหรอ เขาเคยมางานปีใหม่ไหมเหรอ
อ๋อเคยมาเหรอ
ดีครับดีครับไม่มีอะไรเขาไม่ได้เกี่ยงอะไร
เคยมาที่ปฐมอโศกอ่ะ กวีซีไร
กวีสีไล
อยากแถบแอบถามแอบนะแอบถามพ่อท่านนะครับว่าข้อหนึ่งเครือข่ายชาวอโศกนั้นสมาชิกจะต้องมังสวิรัติเสมอไปหรือไม่
ไม่ได้ไปบังคับใคร
จะเป็นเครือข่ายได้
อ๋อเครือข่าย
เครือข่ายชาวอโศกนั้นสมาชิกต้องมังสวิรัติเสมอไปหรือไม่
เครือข่ายเรื่องอะไรล่ะ
เครือข่ายธรรมะนี่แหละเครือข่ายเป็น
อืม
พวกบวรชาวอโศกชุมชนชาวอโศกเครือแห่ชาวอโศก
พวกก็แห ระดับเครือแหเนี่ย
มันมีเครือแห่ที่เป็นกสิกรรมอันนั้นก็เขาก็
อืม
เราไม่ไม่ไม่ได้ไปบังคับอะไรใครเขา
ไม่มัง
จะมาในสายงานแล้วเราถือเป็นแค่เครือข่ายของสายงานก็ว่ากันไป นะ
แต่ถ้าสายธรรมนี่ยังไงก็ไม่
อ่าถ้าสายเครือแห่ของ พุทธสถาน
ต้อง
แน่นอนเครือแห่ของ
คือ คือถ้ามาอยู่วัดเนี่ย
ธรรมสถานนะ
มาอยู่วัดมาอยู่
ใช่
เครือแห่ของธรรมสถานอย่างเงี้ย
ชุมชนเนี่ยต้อง อ่า
มันต้อง มันต้องมีมังสวิรัติในชุมชนนั้นนั้นนั้น
มังสวิรัติ
แต่ถ้าสมาชิกที่เขาไม่ได้มาอยู่เนี่ย
ถ้ากระจายกระจายมันไปบังคับเขาไม่ได้
ถ้าอยู่นอกนอกชุมชนก็
อืมมันเป็นสายงาน
ไม่ได้
งานพวกนี้ เราไม่มีชุมชนเป็น สายงานงานนี้คือกิจกรรม กิจการของประมงอย่างเดียว งานนี้คือกิจกรรมสร้างรถยนต์อย่างเดียวมันไม่มีนี่ เรามีแต่กสิกสิกรรมเป็นเป็นหลัก
มันมี มัน มันมีอย่างนี้ฮะเครือเครือแห่ในด้านต่างๆเนี่ยบางด้านนี่เราก็คือเป็นอโศกมากอย่างคนบ้าปลูกต้นไม้ของเปียกเนี่ย
ดีมากเลย
อืม
อ่า
จะถามว่าเป็นชาวอโศกกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อไม่
ก็
มาก
ไม่ได้ไป
แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไปกำหนดคนเลยกัน
กว้าง
อ่าอย่างนั้นก็คือว่า
เปียกก็ไม่ได้กำหนดเลยเอาแต่
ไม่
คอ
เรื่องต้นไม้
เกี่ยว
ริดอร์ความเชื่อมต่อระหว่างเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมฮะ
มันอ๋อมันมัน
ไม่เลยนะของเปียกเนี่ย
มันต่อสายงานเท่านั้นไม่ได้ต่อสาย
ไม่ได้ต่อสาย
ธรรมะทีเดียว
ครับ
พวกอย่างเปียกไปเนี่ยมัน
นั้น
มีพี่คนเดียวที่อยู่นั่น
ต่อสายงานงานของงาน ป่าต้นไม้แต่ไม่ไม่ได้ต่อสายธรรมะ
อ่า แม้แต่มังสวิรัตินะฮะอย่างคุณใจฟ้าเนี่ยเขากว้างไปทางมังสวิรัติคนที่มาเชื่อมของเขามังสวิรัติหมดแต่ก็ไม่ใช่ชาวโศก
เอออาอาอย่างนี้อาจจะอย่างใจฟ้า
แต่แต่ก็ไม่ใช่ชาวโศกนะฮะ
ไม่ใช่
ส่วนใหญ่ไม่ใช่ชาวโศกด้วยซ้ำ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
อันนั้นเอารูปธรรมอย่างเงี้ยมาจับมันก็ไม่ไม่
เออ
ไม่ได้
ถือว่าเป็นเครือแห่
เออ เออ
ต้องเอาสายธรรมจริงๆที่ปฏิธรรมตามแนวทางพ่อท่านอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นเรื่องของธรรมะไม่ใช่เรื่องของ
เป็นญาติธรรมเนี่ยความเป็นญาติธรรมเนี่ย
งาน ไม่ใช่เรื่องของงานเรื่องของธรรมะ ธรรมะใน ในประเด็นของกินมังสวิรัติด้วย
ครับ
เพราะว่าธรรมะมันก็เป็นเรื่องของศีลข้อหนึ่งเท่านั้น
ตามถึงที่เลย
เขายังปฏิเสธจะเอาดอยคำเข้ามาขายเลย
อ่า
เขาเคยขายดอยคำวางเชลฟ์อย่างหรูหรา
อืมเออเออ
พอไปเห็นที่ปุ๊บได้ไปซักถามแล้วทราบว่ายังใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีบางช่วง
อ่า อืม
โดยคำนี้ปลอดนะ
แล้วก็ก่อนจะขายเนี่ยเขาบอกว่าต้อง
ปลอด
ไม่ได้
ทิ้งไว้กี่วันกี่วันเนี่ยเขาก็เลยเลิกขายเลยเอาเชลฟ์ออกเลย
ไม่ใช่ไร
แต่ว่าเขาพยายามให้ไร้สารใช่ไหมพลังบุญเนี่ย
ใช่
ใช่พยายาม
ใช่
จะไม่จะไม่ให้ปลอดเลยเอ้ยจะไม่ปลอด
ใช่
ไม่ใช่แค่ปลอดไม่ใช่แค่ปลอดแต่เอาไร
เพราะว่าลูกค้าเขาเช็คตลอด
มีอะไรต่อ
แต่ใครท้วงมาว่าอันนี้มันไม่ไร้ก็เอาออกซะ
อืม ยกเขาก็มาตรวจมาเช็ค
ครับบางทีเรามันมันไม่รู้ฮะ
เขามีเขามีลูกค้าที่คอยเช็ค ของพลังบุญ
เรากินเข้าไปโอ้ลิ้นพองเลย <laughs> พวก sensitive จัด
เขาจะตั้งข้อสังเกตอะไรมาแล้วก็ให้เราตรวจ
แสดงว่าภูมิคุ้มกันแย่
sensitive จัดไปหน่อย
อ่าภูมิคุ้มกันไม่ดีเลย
เลยตอนนี้กลายเป็นพลังบุญเนี่ย
อะไรนิดหน่อยก็เออไม่ได้ไม่ได้สะอาดเกินไป
เป็นหน่วยที่ตรวจสอบของไร้สารให้
บางทีนะใช้สารพิษตอนเอามา แต่ว่าเก็บไว้สักเป็นปีอย่างเงี้ยไม่
<laughs>
ไม่กิน
สารพิษหมดแล้ว
อันนี้ก่อนกินนึกว่าไร้สารไอ้
ไม่ใช่ เออ
พอพอรู้ว่าปลอดสารพิษตุ่มขึ้นทันทีเลย ตอนตอนยังไม่รู้ก็กินเข้าไป
ไอ้ไอ้นั่น nervous แล้ว
อร่อย
nervous nervous
โอ้สุขภาพดีแข็งแรง
โอ้
nervous nervous
ดูพอรู้ว่าไม่ไรอะหมดแรง
อ่ะเขาเรียกไซโคซิสไง
ให้กดสิ
พูดไซโคซิส
ตลกดี
ครับ
อืม
เอาเป็นเยอะนะแบบเนี้ย ตอนแรกโอ้โหอะไรเนี่ยอร่อยดี อ่าเนี่ยมังสวิรัตินะไม่มีเนื้อเลยโอ้ไม่ได้เรื่อง
<laughs> จริงๆตอนกินนะอร่อยยังอะไรเงี้ย
ตั้งที่มีตั้งที่มีเนื้อนะ ตั้งที่ซัดเนื้อเข้าไป
โอ้ย
เออ
มีสองอย่างพวกซัดเนื้อเออพวกอุปทานมังสวิรัติจัดกับพวกอุปทานไม่อยากกินมัง
อืม
เห็นว่าเอ้ยถ้าเป็นอาหารมังเดียวเอ้ยไม่เอาโปรตีนเกษตรอะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวเขาเขามีหลอกไอ้พวกไอ้ อาหารเทียมอ่ะ ที่ทำเลียนแบบนี่แหละแล้วพวกเราพวกเจก็นิยมนิยมกินปรากฏว่าเขาเอาของจริง <laughs> เอาเนื้อจริงมาให้ เพราะมันถูกกว่าของเจ
เออได้
คนก็รับแต่ตอนหลังก็ไปตรวจอ้าวอัน
ของเจ
พวกไฮโซ
นี้ของ
โมโหพวกนี้โมโหใหญ่เลยอะไรเนี่ย
เออแต่กินไปกินไป
อุปทานเนี่ย
ครับ
แม้แต่คุณกินอาหารคนทั่วไปกินอาหารอร่อยอุปทานนี่นะไอ้ตัว
อุปทานนะคือ
อ่า
อร่อยคืออุปทาน
ตัวอร่อยนี่คืออุปทานตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละทุกคนมันเป็นมีอุปทานกัน
อืม
อุปทานรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สวย อร่อย
อ่า
หอมพวกนี้อุปทานนั้น
อ่า
จริงก็คือของมันคือของมันมันก็ต้องเป็นของมัน
ส่วน
ขี้มันไม่ได้เหม็นหรอกมันต้องครองความเหม็น
แล้วอย่างไม่ไม่ใช่
เกลือมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อร่อยหรอกเกลือมันก็ครองความเค็ม
ผม วันนั้นผมถามเด็กๆว่าใครเคยกินขี้บ้างเจ้าโมมันยกมือเลยแกล้งถามก็ถามโมว่าโมขี้มันรสชาติไงบอกมันขมขมเออแปลว่ามันกิน
อืม กินจริง
จริง
ใช่
ๆครับ
เออ
ผมก็เคยชิม
เจ้าโมนี่นะโอ้โห
นะโม
มันขมขม
แหมโมนี่
อืม ไม่ ไม่เหม็นเหรอ
ขี้ดีๆนะ
อืม
ขี้ไม่ดีมันไม่ใช่รสในละ
ครับมันของขับ
ขี้ดีๆนี่มันจะมีขม
เหรอ
มันเป็นน้ำดีฮะ
ๆเป็นก้อนๆ
ของเด็ก
น้ำดีเหลือง
นะเป็นก้อนๆออกมาเนี่ยผมเคยตอนกินนี่กินขี้ออกมาเป็นก้อนแล้วเอามากัด
ของ นะ อืม
เออมีรสขมๆถ้าเละๆมันไม่จะไม่ขม
ถ้าเละๆไม่ไหว มันเสีย
ท้องเสียมันจะ
มีน้ำดี
ก็ไม่เคยได้ชิมเพราะมันหยิบมากินไม่ได้ไอ้เละๆหยิบมากินไม่ได้เลยไม่ได้ชิม
ๆจิบไม่ได้ แต่ว่าเป็น
<laughs>
ของชาว
หมอเขียวเคยเอาไปเผานี่
ไป ไปพูดให้คนฟังเลยก็กินไม่ลงนะ
ถ้าเป็นสายธรรมะ
พระเจ้า
ไม่ได้บังคับ
ขนาดว่า อะไรขี้ออกมากินเข้าไปขี้มากินเข้าไปจน
ขี้มากินหมดเลยกินกี่ทีกี่ทีกินจนเกลี้ยงจนไม่เหลือขี้
ขี้มากินเข้าไป ครับ อืม
ล้างพลังบุญ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ แล้วอย่าง อันนี้เป็นอุปทานไหมครับแบบ
ไร้สัตว์ที่ของ
อุปทาน
กิน
กุศล
กินแล้วให้มัน อะไรอะ
ส่วนมีโดยเริ่มต้นแก้ไข
ให้มันได้วิตามินครบ ให้ได้ตาม
ใช่มันยึดถือยึดถืออุปทานนั่นแหละกำหนด
อันนี้อุปทานเหมือนกันที่บอกว่าต้องให้ได้โปรตีนเท่านี้
เป็นกำหนดนะนั่นแหละสเปค
ให้ได้ไขมันเท่านี้ให้
specification ของเขาทั้งนั้นน่ะ
แป้งเท่านี้ อ่า
จะต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้มันทุกข์ตายเลยอะไรมันจะได้ไปเที่ยงแท้อย่างนั้นตลอดกาล
อ่า แต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะ พวกที่จะกินตามอย่างนี้ได้เดียวง่ายๆอ่า
นี่ไงเพลงในหลวง
ส่วนใหญ่คนไปกินอาหารเขาไม่
เพลงปีใหม่ในหลวงอันเนี้ย
อันนี้เวอร์ชั่นลองสองคน คนอันนี้อุปทานไหมครับ
เอออืม
ที่แบบว่าให้เออวันนี้มันปีใหม่เอามันข้ามมาวันเดียว
<laughs>
<laughs> เวลามันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ
อืม
ในหลวง เปิดนี่แหละของพระท่านของในหลวง
ทำไมถึงต้องจัดงานอะไรมันยิ่งใหญ่เลยมันปีใหม่ มีเขาดงเขา
คน
คนมันก็ต้องหาเรื่อง
ดาว
คนหาเรื่อง
ไอ้ที่เขาไม่จัดก็มี
พวกเราไม่
มันก็มีแต่ทำมาหากินอย่าปีใหม่ไม่ปีใหม่ฉันไม่รู้ฉันก็มาดำนาของฉันไป
ไม่สนใจ อืม
ปีใหม่ไม่ปีใหม่ฉันก็เดี๋ยวเช้าก็ออกไปดำนา
อืม
ออกไปปลูกข้าวออกไปปลูกพริกปลูกมะเขืออะไร มัน
ก็คือเก่า
คนที่ไปยึดถือไปตั้งเป็น แหนมที่ต้องงอยังงัดแหนมปีใหม่แล้วจะต้องไป ตรงนั้นจะต้องไปอย่างนี้จะต้องอะไรหน่อยอย่างนี้เรื่องก็
เหมือนวันเกิดนะครับบางคนก็ไม่ใส่ใจเลยเอ้ยวันเกิดไม่รู้เรื่อง
อ่า ต้องต้องกลับไปบ้านไปหาพ่อแม่อะไร รถติดกันยาวเลย
นั่นแหละ
นั่นแหละกำหนดกัน
อืมทำไม
บางคน
ไม่เรียกว่าเหมือนเหมือนในนั่นนะมีคนโอ้โหใส่บาตรเยอะเลยเนี่ยวัน
มันแม้แต่เทรนด์
วันพระวันอะไร
ที่พม่าเขาก็เป็นเทรนด์นี้นะใส่บาตรอะไร
<laughs> อืม
ประเทศใครอังกฤษก็ไปเขาดาวกลางคืน
อ่า
มันต้องยิงพลุให้ ใส่บ้านให้ไหม้เลย
นี่เรา เราไปเอาตามเข้ามา
ไปยิงพลุกัน <laughs> ตกบ้านไหม้ บางปีก็มีอุบัติเหตุนะโอ้โหมันไหม้คนตาย
จริง
ทำนองของในหลวงปีใหม่มันออกไปสากล ทำนองของเรามันออกมาไทย
ในหลวงแบบสไตล์คลาสสิกนะ
อันนี้ของ
ๆนะออกไปสากล
ฟังไปฟังมานี่ของใครฮะ
สากล
ก็ผมผมทำทำนองผมแต่
เออของพ่อท่านละ ของพ่อท่านไวกว่า
ก็ในหลวงนั่นดาดาดีดีดาดาดี
ที่ อันนี้ของ วานิช
ดาดาดีดีดาดาดีเนี่ยผมตัดเข้าในหลวง เพิ่งเปิดจบไปเมื่อกี้
ท่านแบบ วง
สากล
อ่าสากลออเคสตรา <laughs> แล้วก็
โอเปร่าโอเปเรตต้า
ใน ประธานสภาประธานชวนเป่าแซกโซโฟนเฮ้ย
อืม
อนุทินก็กระเป๋าเก่งเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
อ่าอนุทินก็เป่าแซกเหรอฮะ
เป่าแซก
ใช่
อนุทินนี่เก่งไปสารพัดนะ
อ่า
ขับเครื่องบินก็ได้
ขับเครื่องบินก็เป็น
เป็นรัฐมนตรีก็ได้
อืม
อืม
เป็นหมอ
อืม
ทำอะไรอะไรได้เยอะ
ก็ได้ เรียกหมอหนูหมอหนู
เก่งนะ อืม
กินทำกัญชาก็ได้ ทำเก่งเรื่องกัญชา
<laughs> เชียร์กัญชา
เชียร์ขึ้น
เอออนุทินนี่คนบุรีรัมย์ใช่ไหม
ไม่ใช่
น่าจะคน
เนวินบุรีรัมย์แต่อนุทินไม่ใช่
อ้าวอนุทินไม่ใช่คนบุรีรัมย์เหรอ
กดกูกดกูกดกูเดี๋ยวกูบอก
อนุทิน
ไม่เคยเห็น ไม่
ภรรยาเป็นคนใต้
ฮะคนใต้อะ
ไม่ใช่ตัวแกตัวแก
เขาเขาเขาแวะไป แวะไปใต้
เป็นคนอีสานหรือเปล่าอนุทินนะ
เมีย เมียคนใต้
กดกูเดี๋ยวกูบอกกูทีมเป็นใคร
อนุทินชาญวีรกูลประวัติ
จบธรรมศาสตร์แล้วเนี่ย
อนุทินก็อีสาน
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย อนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และกรรมการศูนย์บริหาร
คนกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นั่นน่ะสิ
สองพันสิบเก้า ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้า
ไม่ได้ถามตรงนี้มันตอบแล้ว
เกิดที่กรุงเทพครับ
พรรคภูมิใจไทยกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาพรรคการเมืองเพื่อการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญ
ใช่คนกรุงเทพ
ตามคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ สิบสี่ทับสองห้าหกศูนย์
ในปีศูนย์เก้าอายุห้าห้าสิบหกปี
แล้วที่ไหนเกิดที่ไหนเนี่ยอยากรู้เกิดที่ไหน
อะไร
เกิดที่กรุงเทพ
อายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกก็ศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อืม
เท่าไหร่เกิดที่ไหนอ่ะตกลงอยากรู้ตรงนั้นไม่ตอบ
เกิดที่กรุงเทพฮะ
อืมอำเภอกรุงเทพไม่
อ๋อจังหวัดอำเภอเหรอฮะไม่รู้ไม่บอกบอกแค่นี้แหละ
ไม่รู้ ต้องดูรายละเอียด
เกิดที่กรุงเทพ
ครับ
ก็ไม่ใช่คนกรุงไม่ใช่คนอีสานเนี่ย
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ เนวินเขาบุรีรัมย์
นั่นสิ
เขาไปเข้า เขานับนับถือ
เป็นลูกของรัฐมนตรีมหาดไทยนะเนี่ย
อืมชาญวีรกูลเก่า
บุตรคนโตของชาวรัฐชาญวีรกุล
ใช่ อดีต